สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยนะคะสำหรับกับแนวทางหวยลาวพัฒนาชุดโค้งสุดท้ายเนาะงวดประจำวันที่ 14 นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลของวันที่ 11 กันก่อนเนาะพี่น้องจ๋าวันนี้แอดให้ช้าเลยนะคะ รีบ เพิ่งเลิกงานมาเนาะ ครั้งที่แล้วออก 66 4382 เนาะ66 ล่างของ 6 ตัวแอดก็ไม่มีเนาะล่างของ 5 ตัว 64 แอดก็ไม่มีนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ล่างของ 4 ตัว มีใครได้ตัดไหมเนาะนี่ ล่างของ 4 ตัวมีใครได้นำไปเล่นไหมเนาะที่แอดขีดไว้ให้นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าไปที่ตัวกลับนะคะ อันนี้เป็นแนวทางเลขธูปน้องแมวเนาะที่แอดบอกไว้นะคะ วันนี้ก็เพิ่งมาจุดเดี๋ยวลงให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเผื่อนำไปตัดเล่นนะคะ มาตามต่อกันเนาะพี่น้องจ๋าตัวเจาะแอดหลุดเนาะเข้าเฉพาะแนวทางเลขธูปน้องแมวเนาะมาเข้า2ตัวข้างหน้าที่แอดขีดไว้นะคะ ตามต่อนะคะ พี่น้องจ๋าตามต่อเนาะของวันที่14นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC เช่นเคยนะคะ มาดูตัวที่แอดเขียนไว้เนาะตัวที่แอดเน้นนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเลขธูปด้วยเนาะรอบนี้นะคะ แล้วก็แล้วแต่ตาใครตามันเนาะพี่น้องจ๋าแต่ละท่านอาจจะเห็นต่างตัวกันไป ตัวที่แอดเน้นนะคะก็คือ42 70รอบนี้เม็ดเดียวแอดให้รูดที่7นะคะมัก7เนาะค่ะรอบนี้ลุ้นกันเนาะจะมาหรือไม่มานะคะพี่น้องจ๋าก็แนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะแอดให้42 70 57นะกลับด้วยเด้อพี่น้องจ๋าชุดกันก็จะมี15 78รีบก่อนพี่น้องจ๋าเดี๋ยวลงไม่ทันเวลานะคะแอดก็เลิกงานนี้ก็6 โมงกว่าละ53 79นะคะ กลับหัวด้วยนะคะ9กับ6ตัวเดียวกันนะ มาดู3ตัวเนาะจะมี7 4 2 7 4 2 570 ตัดด้วยเด้อพี่น้องจ๋าถ้าใครชอบข้างหน้าก็ตัดข้างหน้าด้วยนะคะ 857เดี๋ยวแอดจะให้ดูแนวทางเลขธูปนะคะพี่น้องจ๋าว่า จะตรงกันกับพี่ๆ FC หรือเปล่าเนาะอันนี้แอดขีดไว้ให้เนาะถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะเพราะว่าแอดก็ไม่ได้เขียนไว้ให้นะคะ พูดไวไปฟังทันไหมเนาะพี่ๆจ๋าอาจจะพูดไวหน่อยนะคะ แนวทางเลขธูปเห็นตัวไหนกันบ้างคะพี่น้องจ๋า แคปไว้ดูกันเองนะคะ แคปไว้เด้อไปดูกันเองนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางเลขธูปตาไข่แนวทางเลขธูปน้องแมวนะคะ ส่วนอันนี้ <laughs> แอดตัดให้ในกลุ่มนะคะไม่รู้จะมาหรือไม่มาเนาะตาใครตามันนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ